แต่ว่าไม่เจอจุดครับผม
สวัสดีค่ะตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Left 4 Dead นะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญมา เยอะอยู่นะ ใครคนนี้ใคร
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมโปรตอนแฮมสเตอร์แมนแมกแกนเอดิสันแมนดิสันและดอมมอร์แกนครับผมแห่งเออร์เลนดัสตี้และ
ฮะ
ATCP Admin Page ครับผม
ฮะ อ๋อ โอเค โอเค
โอ้
ไม่ต้องไปสนใจเขานะคะ คนนี้คะ
ข่าว
สวัสดีครับผมคือลาลาฟนอเช่ครับ
โอเค คนนี้ มันเป็นบอท <laughs> โอเค ไปดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่เอาของเลย
ไปเถอะไปเถอะ
เอ้ยบอทแนะนำตัวหน่อย
ผม
บอทบอกผมชื่อ
บอสบอส
เป็นผีครับผมเป็นผี
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปดูผีกันดีกว่า
แล้ว
ไปดูผี
เป็นผีเกิดผีเกิดกดยังไงอ้าวอ๋อกด
ผีกดไปอยู่ไกลๆ
เอาแล้ว
อ้าว แล้วกดเกิดค่ะ
ครับผมชัชชาติสิทธิพันธ์โอ้ยยังไม่ได้ทันแนะนำเลย
เฮ้ย
ผ
โอ้ยี
ตัวแรกตัว
ตายเลย
ไม่ต้อง
เมื่อกี้ใครอะ
โอ้ย
ชัชชาติสิทธิพันธ์เล่นกับเรา
ตายถึง
ใครเนี่ย
ก็ล่วงเลย
อ๋อ มีชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ
ว้าไป
แล้วก็ ใครบ้าง
โอ้ยโอ้ย
ต้องรอ
โอ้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 
ไปที่ความสัมภาษณ์
สวัสดีครับผมเมสซี่บาบาลานะครับเพิ่งมารีโหลด
โอเคฮะ แนะนำได้เลยค่ะ เพราะว่าคงไม่น่าจะเจอผี หรือเปล่า
ไม่ดี
ครับ
รู้เปล่าว่าตอนนี้มี นะ หลายอย่าง
กรีดกรีดโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ย
มีคุณกิฟชิโร่ด้วยนะเออจะ
โอ้ย โอ้ย โดนแล้วโอ้ย
เอ้ยโดนอะไรครับ
โอ้ย โดนเลีย
แล้วทำไมบอทไม่ช่วยครับ
บอทกาก
ก็ไม่รู้สิครับ
ไปเลย
คอยตามหลังผมด้วยนะครับ
อ้าวติดสวยเลย
คุณแฮมขึ้นฝั่งโน้นเหรอ
อืม
โอ๊ยตก
ข้างบนมีของนะครับ
ว่าจะเข้าเกม
มันตกอ่ะ รู้สึกเหมือนจะมีตัวอะไรมาหาใกล้กู
ตามตามหลังตามหลังครับ เฮ้ย
ดูนี่ ดูนี่
รู้สึกว่าปิงจะสูงมาก
What the fuck
คนถ่ายที่ปิงสูงสุดแล้วเนี่ย
ดูนี
อย่าทัก่ค่ะ อย่าทักค่ะ
เอง
เดี๋ยวหลุดฮะ อย่าทักค่ะ อย่าทักค่ะ
ดูนี่
โอ้ย เป็น
อือหือ
ตัวอะไรนะ
ปิงเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวกดดูดิ
กิโลเอ้ยพีเคเนซี่
เอาไม่บ้วนอ่ะเอาเฮ้ยไม่บ้วนหนีแล้ว
ตายโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เออเอออ่ะ
เมื่อกี้ใครตายวะ
เออ
มันไม่บ้วนอ่ะ
อะไรอ่ะผมเป็นตัวใหญ่ผมไม่รู้ว่าเล่นยังไง
เฮ้ย ไอตัวที่ใส่ชุดเกราะมันไม่ตาย ตายยากว่ะ
ฟัน
มันตายยากครับ
หลัง
มันคือ
อ้าว
ต้องฟันที่หลังฟันที่
ตัวอะไรวะ
ตายสักทีสิตายสักทีสิ
มันคือตัวอะไรวะ
มันต้องแทงที่หลังครับแทงที่หลัง
ตายสักทีตายสักที
มันคือตัวอะไรวะ
ตัวชุดเกราะต้องแทงที่หลัง
โอ้ข้างหลังข้างหลังมาเพียบครับ
อ่ะแล้วนี่ใครยืนเฉยๆนะครับก่อนเหรอ
ผมดินมีกี่นะ
ใช่เหรอ
มาแล้ว
มาแล้วดีกว่าแอบดังเราอะ
มาแล้ว
แอบดัง
หน่อยนะ
อะไรว่าชอบดังในวง
ถอยเลยถอยเลย
เฮ้ยโดนหน้าเต็มเต็มเลย
ดึงมาแล้ว
จังจัง
จัดการเลยเว้ย
โดนแล้ว
เย้
โดนแล้ว โอ้ย
แนะนำตัวไป
โอ้ย
ก็มาซื้อข้าว
น่ากลัวจุงเบยมันไม่โอเคนะเนี่ยมันไม่โอเคนะเนี่ยฮิวดีไหมเนี่ย
โอ้ช่วยหน่อย Help me
อ้าวอ้าวอ้าวสวัสดี ออกไม่ได้
ด้วย
เนี่ย
ช่วยด้วย
ไอ้ยิงหนูตาย
โอเคครับช่วยแล้ว
ไป
โอ้ยชาวล็อกนะถือกีตาร์โอ้โหกีตาร์อยู่ที่หลังนิกเป็นชาวล็อก
เป็นชาวร็อกดินเข้ามาได้แล้วเหรอ
ครับผม
โอเคดินเข้ามาแล้วฮะ
เพิ่งมีคนสังเกต
ใช่เมื่อกี้ไม่เห็น
รู้สึกว่าปิงนี่ไม่ต่ำเลย
เฮ้ยใคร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 
มงเหลืองกัน
เรา
ไปไหนกันนะตัวเอง
แวะฟังเพลงแป๊บ
ไหนวะเฟซเปิดดิ
มาแล้ วชนชน
ไม่เห็นเปิด
มันเปิดอยู่แล้วครับ รอเวลาหน่อย
ตัวกระสุน
ตายเลย
ครับ
อลิซาเบธเธอจะทำอย่างฉันได้อย่างไรโอ้โหเมื่อกี้น้องใบตายไปแล้วอ๋อใครทำอ๋อ
อ้าวที่ขวัญ
แม่เพลงมาได้จังหวะพอดีเลย
อยู่ไหนกันนะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะขอเฮีย
เฮ้ยไปไหนกันนะเขารออยู่นะ
อย่าพึ่งเลยชัชชาตินะอย่าทำ
เปิดเพลงฟังกันเหรอเนี่ย
เราเลย ไหนว่าเพลงไม่ได้ยิน
อย่าเข้ามา
โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮลมี
โอ้โหย
ช่วยผมด้วย
ไม่เกินเหยียบหน้าไปเลยเนี่ย
โอ้ยนายทำไมโหด
โอ้เปิด
เอาอีก
โอ้โหเจ๊
โหดร้ายมาก
แล้วเอาแล้ว
แล้วก็ไปกันแล้วครับ
อ้าวคุณ
ไม่ไหวไม่ไหวอ้าวอ้าวนอนทำไม
ดิน ง่วงครับ
โอ้ย
โอ้
เอากระอักกระอัก
อ้าวเฮีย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 
ด้านหลังนี่แบบ
พี่ขวัญไหวไหมเนี่ย
เอาไหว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 
อ้าวแล้วใครครับ
โอเค you still
รู้สึกตอนนี้เลือดแต่ละคนนี่แบบว่าปลายตีนปลายตีนด้วยคือโดนอีกทีนึงคือตายแน่นอนอ่ะ
เหลือกันกี่คน
ไม่น่าจะเหลือ
แอนลง500ได้200
อย่านะอย่านะอย่านะ
ใส่ก่อน ทำไมมันไม่ตายเลย
โอ๊ย
ตายโดนแล้ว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 
มันยิงไม่ได้ยิงไม่โดน
ไงเนี่ย อ้าวตายเลย
ตายแล้วนี่หว่า
ช่วยหน่อย
ขวานฆ่าเล็บโยตายเลยอ่ะ
อ่ะจริงเหรอ
โอ้ย
โอ้ไม่น่าจะรอดกว่าเรา อ๋อ ล้ม
ลงก็น่ะพี่ดำ
อย่าเลยนะปล่อยเราไป
เร็ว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 
เขาเป็นตากล้องที่น่ารักปล่อยเราไปเถอะ
พี่ขวัญเปิดสกิปเปิดไหมครับอยู่ไหม
เปิดค่ะ
พี่ขวัญ
อ่ะ อ๋ออ๋อ
ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา เจนี่แบร์ดึงเข้ามาดึงเข้ามา
พี่ขวัญ
รอแป๊บนึง ไม่ไหวแล้ว
เจนี่แบร์
เป็นตัว
เปลี่ยนปืน มันก็ปืน เฮ้ยใครใจดีขอบคุณค่ะ โอ๊ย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 
โอ้นี่
ใครขี่คอ
สภาพแบบนี้
ใครขี่คอ ใครขี่คอ
โอ้ตายเลย
ครับ
โอ้ยตายเลย
นั่นแหละ
โอ้
แหละฟ้า
ไม่น่ารอด
ออกมา ออกมา
แบบว่า
คะแนนชัชชาติเป็น500แล้วอ่ะ
โอ๊ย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 
โอ้ย
เป็นโง่อ่ะ
โอ๊ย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 ความหวังเรา ทำอย่างนี้
โอ้คือ
โอ๊ย
ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
มันมาเยอะจัง โอ๊ยโอ๊ย
ตายนะครับ
ตายเลย
โอ๊ย
เรียบร้อยครับ
โอ้โหนี่ก็เล่นแต่ข้างหลังเนี่ย
เล่นแต่ข้างหลัง
เป็นอัปเดตอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามก่อนแล้วนึง ตายจริงๆ
นั่นไง
นั่นไง ยิงให้ยิงให้
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ้โหน้องดินเขา support เรา
เพื่อไป
ตายแล้ว
เพื่อ
พี่ขวัญกับ
โอ้ยสะใจโดน ดูคนโดน
น่าจะรอด
เจ็บมา
ทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้วะแม่ง
ก
อีกนิดเดียวก็ชนะแล้วเนี่ย
กรรมอะ
เอื้อ แล้ว
ชนะแล้ว
เอาแล้ว โอ้โห
เดี๋ยว
มหกรรมฮาเลมเช็ค
รู้สึกแพ้
มาแล้วเว้ย
ดูสิใครจะได้เป็นฝ่ายไหนมั่ง
มาแล้วเว้ย
ใครมาอย่าเพิ่งยังไม่มาเลยรอแป๊บ
เออเดี๋ยวมีใครเข้าไปเล่น DayZ ไหมเนี่ย
โอ้ยเป็นคน
เป็นผีว่ะเออถ่าย moment ผีแป๊บ
เป็นผีครับ
แม่งไม่ไข่
ถ่าย moment ผีแป๊บจะได้รู้ว่าเป็นผีมันเล่นยากเหมือนกัน
เป็นคนน่ะ
เกิดเป็นผีแท้
เราอยู่ทีมใครวะดูทีมกัน
ใครไม่เอายามเอายามหน่อยจ้ะ
แล้วทำไม ping เราไม่
เอ้ยแล้วอ๋อเกม
ต้องแดก
300
ก่อน
ปิงพี่ขวัญ300อ่ะ
ทำไม ping พี่มันเยอะงี้วะ
บ้าน
เฮ้ยคุณไปเอายา
ก่อนก็มาเติมกระสุนแบบโคตรโปรอ่ะ
ไปเอายากันที่ไหนอ่ะเอายาบอก
เอายาในบ้าน
ยาหมดแล้ว
เกิดบ่ได้เกิดบ่ได้ทำไมเกิดบ่ได้
ยังเกิดไม่ได้
ต่อคนออกจาก safe zone
อ๋อพวกคุณออกมาจาก safe zone สิ
กันมาย่าง
เออออกมาย่างแล้ว
ชาร์เจอร์
ช้าจุงเลยเกยจุงเฮ้ยมันมีนกด้วยอ่ะ
มันปิดไม่ได้ปิด
ใคร
เมื่อกี้มันมีนกอ่ะ
โอ้โดนแล้ว
โอ้ชิต
ก่อน
ปิดประตูกัน
ปิดไม่ได้ไม่ได้
อ้าวอ๋อไปเติมแทนดี้อ๋ออย่าดึงอ๋อสวัสดีชัชชาเออ
ใครมันขวบ
ทำไมโหดร้ายอย่างนี้วะ
จริงแล้วโอ้โหตรงหน้าตรงหน้าไปไหนแล้วไปไหนแล้วล่าอยู่
ไปแล้วผมไปคนเดียวดีกว่า
ไปคนเดียวระวังตายนะฮะ
เย้
เราเป็นผีต้องรอเวลาเกิดอีก
ใครมันเดินมันเดินช้าอ๋อ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไม่รู้ใครมันกระเพกกระเพกอยู่เนี่ย
เขาวงกตครับ
ตอนนี้เราได้เป็นผู้ที่มีพลังมากในการแฟบนะคะเขาสามารถแฟบได้มือเดียวนะคะ
โอ้ย
ตอนนี้เราจะย่องไปมา
27 combo
เลยใครทำผม
ใครสะดุด
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
พิติ๊กโดนแล้วครับพิติ๊ก
โอ้โหอะไรวะ
ตายทั้งที
ฮีโร่ไม่ได้เลย
เกมยังไม่ทันได้ตายทั้งทีมแล้ว
เอาไปคุณอลิซาเบธ
พี่ติ๊กปวดหัวเลยอ่ะโอ้โหใครโดนลุมวะ
24 28 30 34โอ้34 combo ครับสุดยอด
ใครโดนลุมโทมเมื่อกี้
จะอ้วกแตกแล้วตอนเนี้ยโอ้ยอะไรเนี่ยพี่
ไปเลยไปเลย
โดนอีกแล้ว
เราชื่อตัวอะไรจ็อกกี้เราจะไปวิ่งจ็อกกี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรามา
อีอ้วนท้องแตกอ้วนท้องแตก
Hello guys เอ้ยเดี๋ยวเราต้องแอบแอบแอบนิดนึงแอบแอบแอบไม่ได้แอบแอบอ้าวดินพุงสวัสดี
วิ่งไม่ได้ครับฐานนี้
สวัสดีนะ
โอ้ยโอ้ย
สวัสดีนะ ทำไมตายง่ายจุง
คนชื่อติ๊กฮีโร่อ่ะ
ทำไมมีปัญหาเหรอ
เจอกันหน่อย
จะไฟกันไหมพ่อหนุ่ม
เจอกันหน่อย เจอกันหน่อย
เจอกันหน่อย
เฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้ เจ็บ
ว่า
ได้แล้วตัวนึงครับ
ใช่
จังหวะนี้มานานแล้วครับจังหวะนี้
โอ้โหแหลกครับมันอาศัยผลไฟได้
เราเป็นตัว
ท่านชัชชาติช่วยข้าด้วย
ครับ
โอ้
ชาติช่วยข้าด้วย
เราต้องค่อยๆย่องไปนะคะ
ที่เจอคอมโบ
ทีเป็นไรอ่ะ
โอ้ย
เขาเป็นตัวที่น่ารักที่สุดในสามโลกอ้าว <laughs> ไม่ทันทำอะไรเลย ทำไมนายต้องโหดร้ายใส่เราด้วยไว้ อุ้ย
กำ
ตายอีก
สวยแท้
รู้สึกเป็นผีเป็นคนไหนเล่นยากกว่ากัน
คนเล่น
เดินได้ยังครับเนี่ยเฮ้ยระวัง
แต่ผีพี่ว่าผีเล่นยาก เหมือนว่ามันตายง่ายไปหน่อย
โดน
หลังด้วยนะฮะ
อ้าว ผมตายแล้ว
ตอนนี้เรามาเป็นตัวนี้อีกแล้วนะคะ
ลานม้านี่ว่ะ ดูดม้า
คุณม้า
สวัสดีฉันเกิดแล้วนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันสามารถลุกผ่านหญ้าได้ไหม ไม่ได้
น้องเติม
ลืมไป
หมด
สวัสดี สวัสดีฉันชัชชาติ
อ้าวใครกันเนี่ย
ใช่ส่วนตัว
ใครเนี่ย
ใจส่วนตัว
ป่วนครับป่วน
เฮ้ย ทำไมแฮมเดินแบบนั้นนะแฮม
อ้าว
ทำไมแฮมเดินน่ารักจังเลย
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
จัดการเลยครับ
นะ
ใกล้ตายแล้ว
เจ็บ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วชัชชาติไปแล้วชัชชาติ
ครับจัดการชัชชาติครับ
ชัชชาติไปไหนฮะชัชชาติไปไหนฮะ
แกนเทส
ชัชชาติไปไหนฮะ
เอื้อเจ็บ
ชาติหน้าคงเป็นกลับแล้ว
แล้วก็มา
ไปแล้ว
โอ้ยมัน
เร็วเร็ว
มันจัด
เป็นการเล่นเกม
เอาละครับ
เอ้ย ทำไมมันขึ้นไม่ได้อะ แม่งบั๊ก
เรียบร้อยครับ
เลือดท่วมเลย
ไอ้ที่แบบเมนิ
คือเข้าห้องน้ำ
เป็นอะไรทำไม
เพลิน
ปวดอยู่
เพลิน เพลินแล้วโอ้ยกลับ
โอ้ เฮ้ยระวังครับ
เดี๋ยวว่า
ไปแล้ว
กดซ่วมแป๊บ
ติ๊กชีโร่ไม่ไหว
คนดูคลิปนี้มันคงจะบอกว่ามึงพูดที่อะไรกันวะ ตีกันไปตีกันมา
ผ่านเข้าห้องน้ำเดี๋ยวได้หา
ทำไมอ่ะ
ชาติไปแล้วนะชาติไปอยู่แล้วชาติจะตาย
ชาติไปไหนลูก
เลือดเหลือหนึ่ง
เฮ้ยขอบข้าง
วายสวบวาย
เฮ้ยผีตานี้เราต้องชนะดิเราอย่าแพ้นะเว้ย
ชีโร่นะ
โอ้ยคนเดียวแล้ว
โอ้ยยังไม่ทัน
แล้วนะ
สวบ
โอเคก็ได้
โอ้โห
เอาเมืองตาลีอยู่ก็ไม่อยู่ตา
ชาติไปไหนแล้ว
มันมาแล้ว
เพื่อขาส้วม ขาส้วมเลยขาส้วมเลยท่านชัชชา
เอาใครเอาขี้ผมไป
ขาส้วมเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวแล้วทำไมฉันมาเกิดในส้วมเนี่ยอ๋อไม่ใช่ในห้อง
เฮ้ยเราว่า
สวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะ
เป็นไรวะ
ชัชชาติไม่ออกไปแล้วนะ
อะไรอะอะไรอะ
ได้ใครมาเนี่ย
ใส่ลูกชุลมุน
ไม่ออกไปช่วยแล้วนะเจนกี้
โอ้แต่ละคนนี่เลือด
เป็นกามแหมอุตส่าห์ช่วยตั้งกี่รอบ
ใช่
เมื่อกี้นี้ใครตายนะเมื่อกี้ใครตายผมมีที่ปั๊มเลือดอยู่เอ้ยที่ปั๊มหัวใจ
ต้องรีบแล้วต้องรีบเกิดแล้วต้องรีบเกิดแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ติ๊กจ้ะติ๊กติ๊กอยู่นู่นเนี่ยติ๊กอยู่ทางเข้าตรงนู้นนะจ๊ะ
แล้ว
ผมรับ
เกิดดิ
ข้างหลังอ่ะจ๊ะติ๊กจ้ะ
โอ้แหลมครับตัวนี้
เดินผิดฝั่งนะจ๊ะ
เดี๋ยวถึงเวลาตายของผม
เป็นตัวอะไรฮะ
เอา
ตาย
สวัสดี
มาแล้วมันมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอโอชัชชาติเรียบร้อย
คือยังไม่ทันได้
เย้
เจ้า
ชนะอีกแล้วเหรอ
เจ้าเห็นตัวอะไรไวๆ
เอาเอาแล้วใครเขาเล่นไฟ
เอาดิทำไมไฟท่วม
นี่ไงเอาอะไรเนี่ยวิ่ง
กันหน่อย
กินไปเดียวก็ตายเลยนะเนี่ย
ตัวตะกี้มันเหมือน double kill อะ
แล้วเอาแล้วไปเอาที่ปั๊มเลือดผมไปเอาที่ใจ
ใจเย็นใจเย็นมันวิ่งตามตูดเลย
ใจเย็น
ไม่รอด
ใจเย็นใจเย็น
ปล่อยมา
ใครตกวะ
แพ้ใช่ไหม
เย้
ได้แค่104
เฮ้ย
เย้
ราคา
ตายอ้าวกรรม
ด้วย
แล้วเราก็มาเกิดเป็นคนอีกแล้วนะคะ
เอาแล้วเดี๋ยวจะเอาให้หนักเลยเดี๋ยวก่อน
มาทีนี้เราต้องเตรียมอาวุธให้พร้อม
ใครบ่นอะไรอ่ะเมื่อกี้
ออกมา
อะไร
ติ๊กบ่นอะไร
ยิงยิงทำไม
คนอะไร
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
โอเคมันงั้นเราไม่ต้องเปิด
ไม่ได้วะ
แกล้งกันงั้นเลย
ออกมาสิ
พร้อมไหมเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกผมถามก่อนพร้อมไหม
ไม่
เฮ้ย
ก็อย่าออก
โอเคไม่พร้อมเรา
โอเคพร้อมก็ได้ ไปดิคนหล่อเปิดก่อนเลย
เมื่อกี้เหมือนฮาร์ล็อกเกอร์เลย
เดี๋ยว
ไปดีไปดี
เอาเดี๋ยวเอาชุด Juggernaut มาใส่ได้ไหม
ได้ไปขโมยมันมา
โอเคครับ
โทษเรา
เห็น เข้าบ้านครับ เฮ้ยเฮ้ย Charger ครับ
สวัสดี
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
ไป
โอ๊ย
เข้าบ้านเข้าบ้านอ้าวไม่ฝันว่า
นี่พาไปซื้อของเดี๋ยวกัน
ตายบุกกันไหนไป
ในบ้านเลยครับ
นายเก็บกดจากที่เราไปทำนายมาใช่ไหม
ก็ไม่รอดกูครับ
ว้าวตาย
เสร็จ
ดึงใครมาวะ
ว้าว
โอ๊ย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 
ไม่รอด
ง่วงนอนนอน
อ่า
เขา
ฟิวส์เนี่ย
ระวังหลังดิน โอ๊ยอย่าเพิ่งโหลดตอนนี้
ยาตรงนี้ครับมีใครเอายาไหมระวังตัวด้วย
ผมไม่รู้ตัว
อ๋อโอเค
Can you stop shooting me?
บางทีผมก็งงยิงพวกเดียวกันเอง
นี่แหละครับ
เฮ้ยจะ
โอ้โหทุกคนไปไม่รอ
เฮ้ย creeper creeper
ไปทีมเขามาจังหวะ
อะไรค่ะ
อย่างนี้แล้วพี่
การไว้ตรงเนี้ย
โอ้โห
ไอ้ชุดก่อน
เฮ้ยโหอะไรตามมาเนี่ย
คนหาประชาชนมาแล้ว
โอ้ย
เหมือนโดนดึงหรือเปล่า
คนมาหา
ก่อนกำลังเทป
ลงเลยปะ
ว้าว
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดโอ้โหมีดกวน
ลาบ
มีดาบเปล่า
เฮ้ยกระสุนหมดอ่ะติ๊กมาติติ๊ก
ลาบปากแล้ว
กี้เลยหยิบกี้เลย
พี่โอ้ยโอ้ยเอลวีโอ้โห
เอาเพื่อนโดนลาก
อ้าวเพื่อนโดนลาก
โดนลากเข้าปาก
อ้าว
เอาติ๊กติ๊ก
ทำอะไรเพื่อนเราวะ
ติ๊กง่วงอ่ะ
อ๋อเหรอ
ติ๊กน้อย
เออ
ทำไมยิงเขาไปเร็วจังอ่ะ นี่ไง25%
หวานหวาน
ระเบิด
อลิซาเบธนายไม่ได้แดกเราหรอก
นี้มัน
นายไม่ได้แดกเราหรอก
ป่ารอเกิดตั้ง20 วิ
ตัวที่จะได้แดกได้เนี่ยจะเป็นพวกตัวดึงๆอ่ะ หรือไม่ก็ตัวพ่น
ใครยิงผมปะ
ผมขอโทษนะ
เฮ้ย Hunter
หายาก
Charger ครับ
ช่วยด้วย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  จะตายแล้วจะตายแล้ว
รอดเนาะ
ติ๊กเป็นไรอ่ะ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
ยาไปครับ
แป๊บนึงฮิวอยู่มาช่วยคุ้มกันนิดนึงโอเค thank you
ผมว่าไอ้ตะกี้เนี่ยไอ้กินยาไอ้หลอดเล็กน่าจะคุ้มกว่า
คุ้มกว่าเหรอ
กิน
ไม่รู้อ่ะ
ใช้ไอ้ตัวใหญ่เลยผมว่าไอ้ตัวใหญ่เราเอาแบบ จนมุมจริงๆแล้วค่อยฮิวดีกว่า
อ๋อ ไม่ทันแล้วคุณ
ไปแล้ว
ไม่ทันเหรอคะ เป็นบูมไม่น่าจะลำบาก
โอ้ป่า
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยไปช่วยก่อนใครเป็นอะไร
นี่อาหารติ่มซำนั่นไง
อาหารติ่มซำ
ตรงนี้มียาครับผม
เขามีแต่ติ่มซำ
ติ่มซำ
อ้าว
โดไปแล้ว
ไป
โทษ
ไม่เป็นไรครับ
ไปกันเถอะ แป้ง
เรามาลุมโซมซอมบี้ในซอยนี้ใช่ไหม
ธรรมดานะเล่นมาถึงตอนเนี้ย
ใช่ปะ แสดงว่าทีมเราเก่งไงเอออย่างเงี้ยแหละ
ก็ดับก็ดับ
โอ้โห มากันเติมครับ
ระวังระวังซอมบี้มา
มียาครับผม
โอ้โห
เฮ้ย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 เพื่อนเราอย่าทำเราเพื่อนเรา
ใครมันนำหน้าไปนู่นเลยวะนะ
ไม่รู้ดิ
โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
ลง
อ้าวว้าวเดี๋ยวกันเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปซื้อข้าวกันครับ
ใครทำอะไร
ไปไหนจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
เมื่อกี้ใครทำอะไรเราวะ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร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 
พี่ควันอีกแล้ว
เฮ้ยเขาไปเขาจะผ่านแล้วนะเนี่ย
ไอ้
เล่นกันยังไงเนี่ย
Weapon here go go go
ไปไหน
อ้าวกำ
โอ้ยไม่
เอานะ
ประตูใส่ก่อนแล้วเข้ามุ้งนอน
ทุกคนเก็บยาแล้วนะครับ
โอ้โห
นะฮะ
เฮ้ยมันทะลุหนัง 3D
อ้าว
หนัง 3D
พร้อมเนาะ
พร้อม
ไปแล้ว วิ่งแล้ว
ไปเลย
วิ่งแล้ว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 
Let's go, let's go, let's go, let's go. ตามติดชีวิต
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง400แล้ว
ตามติดชีวิตครับ
เฮ้ยอย่าดิ
วิ่งนำแล้วนะ
วิ่งมาวิ่งมาด้วยความเร็วสูงอาวุธตรงนี้ครับ
โอ้โหซวยได้ไงเก่งซะด้วย
มาดูกันว่าใครจะได้เป็นแทง
รอผมด้วย
ฮูรา
Everybody grab a weapon.
ปืนนี้ดีกว่าไหมรู้สึกว่าปืนมันดูยากๆไงไม่รู้ว่า
เฮ้ย ใส่กรอกครับยิงไม่ได้
Watch out!
มายัง
อุ้ยเจ็บนะ
ตายเลย
เอ้ยใครตีเขา
ช่วยด้วยช่วยผมด้วย
ฮะ
ครับ
ตาย
เอามาได้ไงเนี่ย
โอ้
เฮ้ยไอรอน
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ทำไมไม่ทำ
ไม่เอาไม่เอา
ใคร
อย่าไม่เอา
ปิดสัญญาณปิดสัญญาณปิดสัญญาณครับ
ติดมุมติดมุม
มาตาย
ผมไม่ทำบอลบอล
เอาพี่ตายได้ไงเนี่ย
อย่างน้อยสักคนก็ยังดีสักคนก็ยังดี คนที่เข้าใจอะไรก็ได้ ไม่ทำ
ให้ดูเวลามั่งให้อยู่ที่ตัว
ไม่ทำการบ้าน ไปละ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โดนแล้ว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 โอ้โอ้
โห
นี่แจม
ไปแล้ว bye bye จบแล้วเย้
โหอย่างนั้นเราได้ไป
โอ้ย
เฮ้ยฝ่ายมนุษย์ชนะเว้ย